สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะนักเรียนได้พบกับคุณครูนุชนาถ หอมยกนะคะในเรื่องหินและซากดึกดำบรรพ์นะคะ เรามาเรียนเรื่องหินและซากดึกดำบรรพ์กันเลยนะ ซากดึกดำบรรพ์ เรียน เกิดขึ้นได้อย่างไรนะ ซากดึกดำบรรพ์ก็คือซากพืช ซากสัตว์นะคะ หรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตต่างๆในยุคโบราณที่แปร สภาพด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยานะคะ และถูกเก็บรักษาไว้ในหินนะคะหรือในชั้นหิน ซากดึกดำบรรพ์นะคะ จะเกิดการทับถม หรือการประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตนะคะแล้วผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงทำทางธรรมชาติ จนทำให้กลายเป็นโครงสร้างของซาก หรือกลายเป็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิต ประเภทของซากดึกดำบรรพ์นะคะ อันนี้เป็นซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์นะคะเช่นปลานะคะ ต่อไปนะคะซากดึกดำบรรพ์ประเภทพืชเช่นใบไม้นะคะนักเรียนจะเห็น ชัดเจนนะคะว่าเป็นรูปทรงของ นะคะ ต่อไปนะคะซากดึกดำบรรพ์ประเภทร่องรอยนะคะเช่นรอยเท้าของ นะคะปัจจัยที่ทำให้เกิดซากดึก เรียน องค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตนะคะ ของสิ่งที่สิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้วโครงสร้างที่เป็นของแข็ง นะคะจะใช้เวลาในการย่อยสลายนาน หากในขณะนั้นมีตะกอนมาทับถมบนซาก อย่างรวดเร็วก็จะทำให้กลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้ง่าย เช่นกระดูก ฟันกระดองนะคะ อุณหภูมินะคะเมื่ออุณหภูมิใดมี เป็นอุณหภูมิที่เย็นจัดหรือแห้งแล้งจัด เชื้อจุลินทรีย์ก็ไม่สามารถจะทำให้เจริญเติบโตได้ซากของสิ่งมีชีวิตบางชนิดก็ รอดพ้นจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะระยะเวลาของการทับถมนะคะระยะเวลาที่ตะกอนทับถมลงบนซากของสิ่งมีชีวิต เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนทำให้เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆไม่สามารถย่อยสลายซากของสิ่งมีชีวิตได้ทันนะคะ ก็ทำให้เกิดขึ้นหรือเรียกว่าซากดึกดำบรรพ์ นะคะการเกิดซากดึกดำบรรพ์ประเภทต่างๆนะคะ การเกิดซากดึกดำบรรพ์ นะคะ บางซากเนี่ยกลายเป็นหินมีกระบวนการเกิดขึ้นดังนี้นะคะ สิ่งมีชีวิตเนี่ยตายแล้วถูกพัดพาลงไปใต้น้ำ ทำให้ถูกฝังอยู่ในใต้ชั้นตะกอนนะคะ ส่วน ส่วนอ่อนที่เน่าเปื่อยสลายไปจนกลายเป็นโครงร่าง เมื่อเวลาผ่านไปแร่ธาตุก็แทรกซึมสะสม ตามโครงร่างของสัตว์นะคะ เมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปี ตะกอนดินและโครงร่างของสัตว์ก็จะแปรสภาพกลายเป็นหินนะคะ ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์แบบซากกลายเป็นหินนะคะนักเรียน คือซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์ การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์และรูปหล่อจะมีการกระบวนการเกิดดังนี้นะคะ สิ่งมีชีวิตตายลงส่วนของแข็งของสิ่งมีชีวิตจะถูกฝังไว้ใต้ตะกอนเช่นโคลนทรายนะคะ เวลาผ่านไปส่วนที่แข็งก็ย่อยสลายเหลือแต่รอยของสิ่งมีชีวิตนั้นก็จะเป็นซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์นะคะ ต่อมาเมื่อแร่ธาตุเมื่อแร่ต่างๆเข้าไปในตกผลึกอยู่ในรอยพิมพ์จะกลายไปเป็นซากดึกดำบรรพ์แบบรูปรอย ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์และรูปหล่อนะคะ ซากดึกดำบรรพ์รอยเปลือกหอย กระบวนการเกิดนะคะมีดังนี้สิ่งมีชีวิตจะทิ้งร่องรอยไว้ใช่ไหมคะ เวลาผ่านไปร่องรอยก็จะถูกฝังไว้ใต้ ชั้นตะกอนจนกลายเป็นสภาพเป็นหินและกลายเป็น นะคะ ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์แบบซากร่องรอยกลายเป็นหินนะคะ รอยเท้าของไดโนเสาร์นะคะนักเรียน การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบคงสภาพเกิดจากการถูก คงสภาพจากตัวกลางที่แตกต่างกันเช่น ช้างแมมมอธถูกคงสภาพด้วยน้ำแข็งและสภาพอากาศ หนาวเย็นนะคะ แมลงถูกคงสภาพด้วยยางไม้หรืออำพัน ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์แบบคงสภาพนะคะซากแมลงในอำพัน นะคะจะเห็นเลยนะคะตัวแมลง ในอำพันนะคะประโยชน์ข้างของซากดึกดำบรรพ์นะคะ ก็เป็นข้อมูลที่ใช้ในการสันนิษฐานเกี่ยวกับถิ่นกำเนิดและวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะคะ และยังใช้ระบุอายุของหินในการพบ ซากดึก นะคะ ประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์ต่อไปนะคะเป็นตัวช่วยในการคาดคะเนว่าบริเวณนั้นอาจจะมีแหล่งแร่ แหล่งถ่านหินหรือแหล่งน้ำมันนะคะ หรือเป็นหลักฐานหนึ่งเพื่อช่วยบอกถึงสภาพแวดล้อมและสภาพภูมิอากาศในอดีต ขณะเกิดสิ่งมีชีวิตนั้น ซากดึกดำบรรพ์ที่พบในประเทศไทยนะคะ ที่ลำปางนะคะ ก็คือซากดึกดำบรรพ์ของหอยขมนะคะ ที่เลยเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ที่เดินสองขานะคะ ที่ตากนะคะ ไม้กลายเป็นหินนะคะนักเรียน ขอนแก่นกาฬสินธุ์ก็จะเป็นซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์นะคะ กระบี่นะคะ เป็นสุสานหอยนะคะ แหลมโพนะคะ สตูลจะเป็นฟันกรามของช้างสเตโกคอนนะคะ นะคะ นักเรียนต่อไปนะคะ ซากดึกดำบรรพ์คือซากพืชซากสัตว์หรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ในยุคโบราณที่ที่ถูกแปรสภาพด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยา แล้วถูกเก็บรักษาไว้ในหินหรือในชั้นซากดึกดำบรรพ์เกิดจากการทับถมหรือการประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตแล้วก็ผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติต่างๆ จนทำให้กลายเป็นโครงสร้างของซากหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตนะคะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้การบ้านนะคะ ให้นักเรียนบอกว่าซากดึกดำบรรพ์ในประเทศไทย มีที่ไหนบ้างและพบอะไรนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ ชั่วโมงต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ